สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์นะคะ วันนี้เราก็มีสูตรดีๆมาอีกแล้วค่ะ คือการเอาสามตัวบนคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกดเท่ากับนะคะ ก็จะได้ผลออกมาเพื่อไปแทงเลย ตอนนี้ก็อยู่กับสามารถเบ็ดเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะไป test สูตรย้อนหลังให้ดูนะคะ เลือกยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ เราจะ test สูตรในรอบที่ห้าสิบนะคะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กดเท่ากับ จะได้สองนะคะ นี่ค่ะ สองเข้าล่างนะคะ ต่อไปค่ะ ห้าสามเจ็ดค่ะ คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ กดเท่ากับค่ะ ได้หกกับแปดนะคะ หกเข้าล่างค่ะ ต่อไปเป็น สามสามห้านะคะ คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้หกกับเจ็ดค่ะ หกเข้าบนล่างเลยนะคะ ครั้งนี้ รอบนี้ test เพื่อไปแทงจริงนะคะ ผลที่ได้คือสองกับสามนะคะ เอาเลขนี้ไปแทงกันเลยค่ะ กดแทงหวยนะคะ เลือกยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ สองตัวบนสองตัวล่างสิบเก้าประตูและใส่เลขเลย เราใช้ราคาขั้นต่ำเลยนะคะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะ ไปดูเลขที่เข้าเลยค่ะ สามเข้าบนสองเข้าล่างนะคะ ไปเทสต่อกันเลยค่ะ คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลออกมาคือหกกับห้าค่ะ เอาหกกับห้านี้ไปแทงเลย กดเหมือนรอบที่แล้วเลยนะคะ ใส่ราคาค่ะ รอบนี้ใส่ตัวละห้าบาทค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ไปดูผลกันค่ะ หกเข้าบนนะคะ รอบนี้ เอาเลขนี้ไปเทสต่อค่ะ ศูนย์ศูนย์หก คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์กับสามนะคะ เอาไปแทงเลยค่ะ ยี่กีหนึ่งสองสามเหมือนเดิมค่ะ สองตัวบนสองตัวล่างสิบเก้าประตู ใส่ศูนย์สามไปเลย แล้วก็กดใส่ราคาได้เลยค่ะ รอบนี้ใส่สิบบาทนะคะ
A few minutes later.
เงินบวกมาอีกแล้วจ้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไปดูผลกันค่ะ ศูนย์เข้าบนนะคะ สามเข้าล่าง เป็นยังไงกันบ้างคะกับสูตรง่ายๆแค่นี้ แค่ใช้สามตัวบนมาคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เข้าต่อๆกันหลายตาด้วย ถ้าใครอยากได้สูตรดีๆแบบนี้ แอดมาที่ ไลน์ แอด แอด สามารถโปรค่ะ มีทั้งสูตรยี่กีดีๆและกลุ่มวางหวยยี่กี วี ไอ พี ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอดสามารถโปร